ให้น้องอาร์ม
ใช่ครับ
อ่า
แต่ว่าในโชว์เนี่ยผมดัดแปลงนิดหน่อย
ครับผม
จริงๆซีนนั้นน่าจะเป็นซีน ถ้าทุกคนได้ดูนะครับ ก็จะเป็นซีนที่พี่อาร์คเนี่ยให้เขาเรียกว่าให้เกียร์
ให้อะไรนะให้ให้ให้เกเรเลีย
ให้เกียร์ให้เกียร์แต่ว่าอันเนี้ยมาให้เป็นกำไลสายรหัสแทน
อ๋อ
อ่าใช่
ให้เกียร์
อ๋อโอเคโอเค
อ่าของเพิร์ต้าเป็นซีนไหน
ครับ ก็ของโยธากันนะครับผมก็เป็นเอ่อที่เห็นเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นซีนผูกไทครับผม
อ่า
เอ อ ก็คือเอาจริงๆอ่ะไอ้ไทอันนั้นอ่ะคือไทที่ใช้ในซีรีส์ด้วยครับผม เออใช่ครับ
อ๋อก็ว่าอยู่มีคนตามหาอยู่
ใช่ใช่
แล้วไทยอยู่ไหนละ
ครับ
ไทยอยู่ไหน
อยู่ไหนพี่พี่พี่เบิร์ดอยู่ไหนครับ
อยู่เก็บไว้อยู่ครับ
อ๋อ นึกว่าอยู่ที่ตัว
ในกระเป๋า
พี่ใช้ปลาไปเลย
อ่า
เออ
เออว้าเสียดายเสียดาย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ถ้ามีอาจจะปานะครับผม
อ่า
เออ
ปลาเลยเหรอ
ครับ
ก็อย่างที่บอกไปว่าซีนเอาแบบซีนเน็กไทมาเพราะรู้สึกว่าตัวละครแบบโยธากันนะครับ
ครับ
มันหลาย ๆ อย่างกับอยู่กับเน็กไทนะ
ใช่
มันทำให้ความสัมพันธ์เราให้เราใกล้ชิดกันอะไรประมาณนี้
ใช่ครับผมเป็นการปลดปลดล็อกเป็นตัวช่วยที่ทำให้โยธากันสนิทกันมากขึ้น
อันนี้อันนี้อันนี้พูดในชีวิตหรือว่าในซีรีส์
ทำไมอ่ะ
ในในซีรีส์
ใน
ในซี
โยธากัน
ซีรีส์ครับ
รีส์
อ่าในซีรีส์
แต่ชีวิตจริงคุณก็นั่งซ้อมผูกคอเขาตลอดนะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือยังไง
ซ้อมซ้อมผูกคอ
ซ้อมผูกคอ คอเลยเหรอ ซ้อมผูกคอ
ขอโทษ พี่ ผูกใครที่คอ
คอคอคอ
อ๋อ
อ๋อ
รอดไปรอด
ก็ทักมาเนาะ
อ่า
อ่า
อ่ะจูเนียร์ล่ะ
รอดไปอ่ะ
อ่ะ JuniorMark JuniorMark
จูเนียร์ซีนที่เอามา
ของผมเนี่ยหลายซีนเลย
อ่ะเอาซีนแรกก่อน เมื่อกี้หลายๆคนอาจจะงงตอนที่แบบว่าเราเปิดเพลงขึ้นมาแล้วเราก็เดินมา
ครับ
ใช่
ชนกันอ่ะ
อ่า
อ่า
บางคนอาจจะไม่เข้าใจ
ครับ
ซีนนั้นมันคือซีนที่พี่ไฟฟ้าเจอ จริงๆไม่ใช่เจอครั้งแรกมันเป็นซีนที่เจอ
เจอครั้งที่สองแล้ว
ใช่ครั้งที่สองที่เดินชนกันแล้วก็
แล้วก็นมหก
นมหกใช่
อ่า
ก็เลยเอามา remind ขึ้นมา แล้วก็ซีนตรง mini stage เนี่ยเป็น
ใช่ผูกเชือกรองเท้า
ใช่ผูกเสื้อรองเท้า
ว้าว
แล้วก็อันสุดท้าย
ใช่ครับ
จะเป็นเสื้อช็อป
ใช่ครับ เป็นซีนแบบว่าซีนโปรดของพวกเราสองคนเลย
ที่ อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันสวยงามมาก
แล้วแล้วแล้วไอ้ซีนสุดท้ายนี้ยังไงนะ ซีนสุดท้าย
เม็ดเม็ดอันนั้นอะเม็ดล้วนๆเลย
อ๋อ
อ่าเม็ดล้วน
เม็ดล้วนๆอ่ะนั่นครับ
เม็ดใหม่แล้ว
นั่นแหละครับ คือประมาณ คือกิมมิคที่เราอยากจะใส่เข้ามาในโชว์ด้วย เพราะว่าเราอยากแบบ remind ไหนๆวันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วอยากให้ทวนความจำกันสักนิดนึงก่อนที่เราจะไปดู
ๆอ่า
Final อี พี ด้วยกัน
จัดไป
อ่า
เออ
อืม
เอ๊ะ
นี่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 
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อ่า
มีให้ทุกคนดู
แต่คือแต่คือแต่คือ
แต่คือว่า
แต่คือเราเนี่ยจะมาใส่แค่ในโชว์ก็ไม่ได้ถูกไหม
ใช่ครับ
คือเราเนี่ยได้มอบหมายภารกิจให้นักแสดงแต่ละคู่เนี่ยไปเลือกซีนที่ตัวเองชอบมาอย่างละหนึ่งคู่
อ่า
ครับผม
คุณได้เลือกซีนของพวกคุณมาหรือยังที่
เลือกสิจ๊ะ
ที่ที่คุณชอบ
เลือกจ้ะ
ซีนของพวกคุณคือซีนอะไร
อาร์คอาร์มใช่ไหม
ใช่
อ่ะเป็นเพิร์ต้าก่อนไหม
พี่ก่อนเลย
อ๋อ
อ๋อ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
อ่า
เข้าใจแล้ว
อ่ะเราอ่ะเพิร์ต้าเลือกซีนไหนมา
อ๋อผมเป็นคนแรกใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
อ่าเข้าใจแล้ว
ครับผม
ครับผมก็ PerthSanta เลือกมาแล้วครับผมเลือกมาเรียบร้อยแล้วฮะ
ครับ
อ่า
ใช่เป็นซีนไหน
ใช่
พี่ว่าพี่เดาถูกอ่ะ
ใช่
อ่ะให้ให้พี่พี่เดา
อ่าให้พี่ๆเดาๆ
ลองเดาผิดลองเดาผิดดูดิ
พร้อมกันนะ
ลองเดาผิด
ครับเป็นซีนผูกไทครับ
อ่า
ไอ้
อ่า
อ่าของโยธากันนะครับเป็นผูกไทครั้งแรกที่ได้เจอกัน
ใช่ ครับ
ใต้ตึกใช่ไหมเป็นครั้งแรกที่ผูกไทกันครับ
อ่า
เป็นครั้งแรกที่ใต้ตึก
ใช่
น่ารักมาก
เพิร์ดมีหนวดแผ่มๆนี่ก็หล่อดีเหมือนกันนะ
อะไรนะ
มีหนวดแผ่มๆนี่ก็หล่อดีเหมือนกันนะ
มันเซ็กซี่ฮะ
เออ
เออ
ไปดูดิดูดิ
ใช่
ในใจตอนนั้นคิดอะไรอยู่เนี่ย
เก็บไว้ ครับ
อืมไอ้บีเกิลตัวนี้เนี่ย
ใช่แล้ว
มันยุ่งกับฉันบ่อยเหลือเกิน
เออ
เออ
อันนั้นพี่อาร์คหรือเปล่า
กูกลัวนั้นมึง
ว่าพี่อาร์คอะ
เก็บเก็บหนวดไว้ถูคอบีเกิลเนี่ย
เออ
เฮ้ย โหบ้า
คือไม่เอาอะไรเลยอ่ะจริงคือไม่เอาอะไรเลย
ในใจบีเกิลคิดในใจว่าไงรู้ปะ
เออ
อืม
ครับ
ดุมากนะ
อันนั้นก็มึงอีกเหมือนกัน
ไอ้นี่ก็ผู้กำกับ
เออนี่ก็มึงอีกเหมือนกันไม่ใช่บีเกิลเลย
ไม่ใจใจบีเกิลคืออืมโกนหนวดก่อน
อ๋อ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วไม่บอกตั้งแต่แรกอะ
เฮ้ย
อ่า
ไม่แต่แต่ผมมาชอบซีนนี้รู้สึกว่าซีนผูกไทมันทั้งในซีรีส์แล้วก็นอกซีรีส์นะที่เราฝึกกันตั้งแต่แรกๆตอนเวิร์กช็อปอะไรแบบนี้ครับ
ครับ ใช่ครับผมเรารู้สึกว่ามันทำให้เราสองคนก็สนิทกัน
มาก
มากขึ้น
ใช่
ขึ้น
ด้วยใช่ครับ
ก็เลยเลือกเป็นซีนผูกไทครับ
ใช่ครับ
อ่า
เออ
อ่า
อ่า
อ่ะของ ForceBook อะเป็น
เลือกมาแล้วเหมือนกัน อันนี้ฟอสเป็นคนเลือก
ใช่ครับ
อ่า
อ่า
เลือกด้วยกัน
อ่ะเลือกด้วยกัน
เลือกด้วยกันเราเลือกด้วยกัน
โอเค
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวไปคุยกันให้ดีก่อนห้าสี่สามสองอ่ะแล้วของซีน
เลือกด้วยกัน
ForceBook อะครับยังไงบ้างครับ
เราเลือกด้วยกันใช่ไหมเออ
เราเลือกด้วยเราเลือกด้วยกัน
โอเค
เราเลือกด้วยกันนะ
เราเลือกด้วยกัน
อ่า
เราเลือกด้วยกันครับ
อ่าบอกเข้าไปโลกซีนไหน
เป็นซีนเอ่อน้องอาร์มหาช็อปพี่อาร์คครับ
อ่า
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 อ่ะชอบเพราะอะไร
ฮะ
ชอบเพราะอะไร
เพราะว่ามันดูแบบว่าดำดิ่งดี
อืม คือพี่อาร์คเป็นแบบ feel แบบพระเอกเข้ามาขี่ม้าขาวเข้ามา
ใช่ครับ
แต่อันนี้เป็นพระเอกถือร่ม
อ่า
เออ
คือแบบ
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
สะดุดอะไร
ซื้อช็อปเดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่ก็ได้
นี่คุณเสิร์ฟตัวเองเลยเหรอครับ ไม่รอเลย
เก่งมากเก่งมากเก่งมากมากเก่งมากเอาดูเอาดูมึงเลี้ยงอะไรขึ้นมาเนี่ยเอาเลี้ยงขึ้นมาก็รับผิดชอบด้วยกันทั้งหมดเนี่ย
อ่าอธิบายอธิบายอธิบาย
อธิบายเก่งมากลูกเก่งมาก
อ่า
อุ้ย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  ก็
โอ้โห
เออ
น่าสงสารเนาะ
อธิอธิบายแบบว่าเผื่อใครที่ยังไม่รู้แล้วมารู้วันนี้แบบว่าอยากดู Final อี พี ก่อนแล้วค่อยไปตามดูตอนอื่นๆ
นะ
เหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันเป็นไงบ้าง
อ่ะ
สักนิดนึงนิดเดียวพอ
ได้เดี๋ยวบุ๊กจะเป็นคนเล่า
ชอบชอบใช้มุกนี้เหตุการณ์ก่อนนี้เป็นไงบ้าง
อ่ะลองลอง
คือเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็คือพี่อาร์คเนี่ยให้ช็อปน้องอาร์มมา
ครับผม
เออ
อ่าปุ๊บเราก็หุย ของรักของหวงของข้า
เออ
มองไปตรงกล้องไกลๆ แล้วพูดของรักของข้า
ใช่ไป ของรักของข้า
เออ
เออ
เอ้ยแต่ว่าเราอะไปลงไปเรียนปุ๊บเราลืมทำหายไปหาเท่าไหร่ก็ไม่เจออุ๊บไม่ไหวแล้วโอ้โหนี่พี่อาร์คอุตส่าห์ให้มาแล้วเป็นตัวแทนสิ่งที่เรารัก
ลืม
อืม
เออเราก็ไปหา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 ไม่เจอสุดท้ายก็ไปคุยกองขยะ หาไม่เจอโกรธตัวเองมาก
อืม
สุดท้ายพี่อาร์คเข้ามา
อืม
ช่วยชีวิตไว้
เออ
บอกว่าอันเนี้ยช็อปอยู่นี่เออไม่ใช่มียามยามยาม
ยาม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 
ยาม
ยามยาม
ยามเอามาให้
จะจะโกรธอะไรนักหนา
มันใกล้ๆกันพี่อาร์มพี่อาร์มพี่พี่อาร์มพี่อาร์มอย่างนี้
อาอาร์มกับยาม
อายามใช่ใช่
ใกล้ใกล้ๆกัน แบบนี้แบบนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วที่ชอบเพราะว่ามันเป็นซีนที่แบบว่าสมบุกสมบันดี
ใช่
อืมนึกว่าจะเลือกซีนในห้องแลบอีกแหมใช้ทุกงานเลย
อะอยากรู้ของคุณเหลือเกินจะพ้นด่านฟ้าไหมอะ
เออ
เลือกด้วยกันครับพวกผมเลือกด้วยกัน ผมเลือกด้วยกันครับ
แต่ซีนนี้บุ๊กมันเล่นดีไงผมชอบ
ผมผม
ครับ
มาก
เออ
อ่า
ชอบตรงไหนครับ
ฮะ
ชอบตรงไหนครับ
inner เขาไม่เคยเห็นเขาเล่นดำดิ่งขนาดนี้เออปกติเห็นแต่เล่นแบบสดใส
อ่า โอเค
เออ
เป็นซีนดาดฟ้าซีนดาดฟ้า
อืมซีนซีนที่พวกผมเลือกนะเป็นซีนที่ดาดฟ้า
ด่าน
คือจริงๆอะผมจะเลือกซีนที่ผมเห่า แต่ว่าผมเกรงใจมาร์ค
ไอซีนเห่าบนเตียงใช่
ชอบมากเลย
ไม่
ไหม
หยุดหยุดความคิดเอาไว้ หยุดเพิร์ดหยุดความคิดของมึงเอาไว้ตรงนี้
ไม่ ตั้งแต่รอบซ้อมแล้วผมบอกว่าผมอยากเอาซีนนั้นขึ้นมาอยู่บนนี้มาก
หยุด เดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้
เราจะมีโอกาสได้เห็นไหม
อ่า
ตอนนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เอ้ยนี่เห็นไหมผู้ช่วยชีวิต
ๆอ่า
อ่า
คือเราเลือกซีนนี้มาเพราะว่าจริง ๆ แล้วเป็นซีนที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องเลย
อืม
จากการที่ว่าก่อนเหตุการณ์ก่อนอันเนี้ย
ครับ
น้องวายเนี่ยไปเจอพี่ต่อมา
อ่า
มันทำให้พี่ไฟฟ้ารู้สึกว่า เขาจะมาแย่งน้องวายไปจากเราหรือเปล่า พี่ไฟฟ้าก็เลยงอนนิดหน่อย
อืม
หนีขึ้นไปที่ดาดฟ้าแล้วไงต่อ
อืม
ก็ที่ชอบซีนเนี้ยรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่แบบว่าพี่ไฟฟ้ากับน้องวายได้เคลียร์ใจตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทำให้เราได้เข้าใจว่าเออเรารู้สึกกันยังไงแล้วก็สุดท้ายเราก็ได้เป็นแฟนกันที่
เออ ครับ
อืม
ดาดฟ้า
อืม
ครับ
ตอนนั้น inner พี่ไฟฟ้าคิดยังไงตอนตอนที่เขาไปเจอพี่ต่อ
เอออยากอยากรู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกันคิดยังไงตอนนั้น
ก็หล่อดีแต่มันจะสู้ไฟฟ้าอย่างเราได้ยังไงปะ inner นี้ปะ
ไม่ inner ที่รอที่แบบว่าเมื่อไหร่จะมาทีว่ามืดเลย เดินหาเดินหากี่กี่นาทีเนี่ยฮะกูยุงกัด
ยุงก็ยุงก็กัด กัด
นี่ก็พี่ไฟฟ้าก็รอนอน act ไปรอนี่ก็วิ่งเข้ามาเลย พี่ไฟฟ้า พี่ไฟฟ้า
แล้วแล้วแล้วทำไมคุณไม่นอนที่เดิมที่นอนทุกทีอะทำไมต้องไปนอนหลบมุมอยู่หลังตึกอะ
ก็ ก็มันมืดไง มันไม่ต้องแสงแยงตาตรงนั้นมันมีสปอตไลท์
อ่า
อ๋อ
อ่า
เออก็จะได้นอนสบายๆหน่อย
น้องวายก็เลยหาไม่เจอ
อืม
ครับ
ครับ
นี่คือซีนที่พวกเราชอบทั้งสามคน
จ้ะ
แต่
เออ
อันนี้ต้องส่งให้พี่มาร์ค
พี่ไม่อยากเห็น
อยาก งูเห่าก็อ่อน
พี่ไม่อยากเห็น
อ่ะ
ไม่ไม่อยากได้พระเอกใหม่ใกล้ฉัน
เออ
พระเอกใหม่ใกล้ฉัน ก็ก็ถ้าไม่ทำก็ไม่ต้องหาใหม่ไง โอเคพระเอกใหม่ใกล้ฉัน
มึงเชื่อกู
ทำไม
หล่ออ่ะไม่ได้ใจน้องเขาหรอก
ทำไม
ต้องตลกอย่างนี้แหละ
เออ
ตลกแบบเพิร์ธละสิแหม บอกว่าเพิร์ธตลกไปไหนก็บอกเพิร์ธตลก เดี๋ยวถามว่าใคร support ที่สุดฟอน support ที่สุด
ผมตลกไหม ผมตลกอะ
เพิร์ธตลกที่สุดเหรอครับ
เพิร์ธตลกแต่เพิร์ธเขาเห่าให้ดูปะล่ะ
เออ
เออ
ไม่เห่า
เออ
เออ
ครับ
อ่ะเอางี้อ่ะเราก็คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ ครับผม
ทุกคนพร้อมกับโชว์ต่อไปหรือยังกันครับ ครับ อ่า
อะ
อ้าวไหนฝั่ง
อ๋อ
ฝั่งขวาบ้างสิ อย่ายอมแพ้นะ พร้อมกันหรือยังครับ